สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปที่แล้วเมนูแนะนำของบัวบุษบงก็คือลาบปลาดุกนะคะ แล้วก็ไข่ลูกเขยเนาะ ก็จะมีผักแหนมชนิดหนึ่งซึ่งเป็นหัวหัวเนาะ เปลือกสีแดงๆ แล้วก็เนื้อข้างในสีขาวๆ ซึ่งก็คือ แรดิช นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า แรดิช กันนะคะ แรดิช มีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เป็นพืชที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ซึ่งบางคนก็เรียกว่าหัวผักกาดฝรั่ง บางทีก็เรียกว่าหัวผักกาดแดง แรดิช จัดอยู่ในกลุ่มพืชเมืองหนาว และเป็นผักสมุนไพร มีจุดเด่นตรงรากแก้วที่พองโต กลายเป็นหัวแรดิชเปลือกบาง ผิวเรียบ และไม่ได้มีเพียงสีแดงจัดๆอย่างที่เราคุ้นเคยนะ แต่บางพันธุ์ก็มีเปลือกสีขาว สีชมพู สีม่วง สีเหลือง สีดำ เนื้อข้างในจะเป็นสีขาว ซึ่งหัวแรดิชนี่คือบริเวณที่เก็บสะสมอาหารค่ะ จุดเด่นในรสสัมผัสของแรดิชอยู่ที่ความกรอบที่มาพร้อมกับความฉ่ำน้ำ จะออกรสชาติเผ็ดนิดๆ มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว เวลากินก็จะคล้ายๆกับเรากินหัวไชเท้า ซึ่งจะนำไปปรุงสุกก็ได้ กินสดๆก็ได้นะคะ ซึ่งว่ากันว่าถ้ากินแบบสดๆ จะได้คุณค่าสารอาหารมากกว่า นั่นก็เป็นเพราะผักสดๆ ที่ไม่ผ่านความร้อนจะคงคุณค่าของสารอาหารมากกว่านั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยมีการปลูกแรดิชกันมากในแถบพื้นที่ของภาคเหนือนะคะ แต่ก็มีการกระจายการผลิตออกไปแทบจะทุกภูมิภาคของประเทศแล้วนะคะ คนไทยเริ่มคุ้นเคยกับการบริโภคแรดิชกันมากขึ้นค่ะ โดยแรกๆก็บริโภคเป็นผักสลัดนะคะ ต่อต่อมาก็มีการนำแรดิชมาเป็นผักแหนมจิ้มกับน้ำพริกต่างๆนะคะ ซึ่งคนไทยนิยมบริโภคน้ำพริกเนาะ ก็นำหัวแรดิชนี่แหละค่ะ มาทานกับน้ำพริกต่างๆเนาะ แล้วก็ดัดแปลงไปทานกับลาบมั่ง ก้อยมั่งนะคะ ตอนนี้ก็นิยมนำแรดิชมารับประทานกับส้มตำค่ะทุกคน เมื่อก่อนนะคะ บัวบุษบงก็ทานแรดิชไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ว่าดูคลิปของเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เขานำหัวแรดิชเนี่ยมาทานกับส้มตำเนาะ มาทานกับยำมั่ง ก็เลยอยากลองทานค่ะ พอดีไปที่ตลาดเอ่อวันเสาร์เนาะ ซึ่งเป็นตลาดประชารัฐที่บริเวณรอบๆที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะมีเกษตรกรนะคะนำเอ่อแรดิชมาจำหน่ายเนาะ ก็เลยลองไปสอบถามดูนะคะ น้องคนขายก็แนะนำว่า เอ่อเราเริ่มทานใหม่ๆนะคะ ให้เลือกแรดิชหัวเล็กๆเนาะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะฉุนน้อยกว่าว่าอย่างนั้นเนาะ ก็เลยลองซื้อมาทานค่ะ เอ่อทานไปคำแรกก็อร่อยดีค่ะทุกคน เขาจะออกคล้ายๆกับหัวไชเท้าเนาะกลิ่นเนาะ แต่ว่าอ่อนกว่ากลิ่นของหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็กรอบนะคะ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานแรดิชก็ลองไปหามารับประทานกันดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปหาหัวแรดิชมารับประทานกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ